อากาศช่วงแล้งๆครับผม สวยงามครับผม ตะเว็นกำลังตกดินนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับผมกับอีสานไกลบ้านเนาะ พ้อกันช่วงแล้งๆครับมื้อนี้พามาตกปลาครับผม น้ำขึ้นเนาะครับเนาะ พอดีฝนตกครับผมเมื่อวาน มื้อนี้ก็เขาปล่อยน้ำครับผม ตรงนี้เนาะ นี่ครับ ก็ เพิ่งเอาเบ็ดลงเสร็จเรียบร้อยครับผม ต้อง ก็รอลุ้นนำกันเนาะครับเนาะ ว่า ปลาสิเข้าบ่ครับ ยาวคือเก่าครับผม ไส้เดือนเนาะครับเนาะ นี่ครับ ลุ้นกันยาวๆครับผมติดตามไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ว่าสิหมานบ่ครับ ฟังเสียงบรรยากาศ น้ำตกเลยนะครับเนาะ รุ่นเบ็ดไปพร้อมครับ บรรยากาศสุดยอดแล้วครับน้ำแรงช่วงนี้ เกาหลีมันก็นั่งตกเนาะครับเนาะฟังตรงข้ามผมครับ ที่ตกชิงเหลียวเนาะแง่ข้าวโพดครับผม ฟังข้างนั้นมันก็จะมีคนออกกำลังกายนะครับผม มันจะเป็นคลองยาวไปเนาะ ฟังที่นี่ครับผม คลองยาวไปครับผม เบ็ดก็มีแค่สามคันแล้วครับผม พอได้นั่งแก้เหงาเนาะ พอได้ลุ้นน้ำเขาครับ ก็ตามที่ผมมาตกเนาะครับเนาะ เที่ยวที่แล้วเนาะ ปลามักจะเข้าช่วงดึกๆครับผม ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มครับผม ปลาเริ่มจะออเนาะออน้ำขัง มองมองน้ำไหลเนี่ยครับมองน้ำไหลลงเนี่ยครับผม ช่วงนี้ก็ยังสิเงียบอยู่ครับ ลุ้นกันไปยาวๆครับผม มาแล้วครับผมแต้มแรกครับ นี่ครับผม ใส่บ่ใหญ่แล้วครับเนาะ ใส่ปลาทอดครับผม เก็บไปก่อนครับแต้มแรกแหกหมานเนาะครับเนาะ รุ่นต่อครับผม หมานๆครับ ตามมาติดๆครับผม เพิ่งรุดครับผม แต้มสองครับผม แต้มสองครับ มาแล้วครับผม ลุ้นกันยาวๆครับผม ม้วนครับขึ้นนี่ ถ้าเป็นแบบนี้นะฮะ ผมว่าน่าจะกินดีนะครับเนาะ แต้มสามมาแล้วครับ <laughs> ปลากดหน่อยครับผม ปลากดหน่อย <laughs> แต่ตัวเหลืองงามๆครับผม เอาครับผม ใส่นี่เนาะ แกงเส้นน้ำไม่สมครับผมแซ่บ ไข่ดีๆครับผมท้องนะ เก็บแต้มไปเรื่อยครับผม กับช่วงหัวค่ำเนาะ รุ่นต่อครับผม สวยงามครับเออเหลียงหุยๆเลยครับผมพี่น้องเลย เบิ่งกันไปยาวๆครับ ป่ายังดึงเรื่อยๆครับผม แห้งตัวบ่ใหญ่ครับ แต่ก็ยังดีก็บ่ดึงเนาะครับเนาะ รุ่นกันยาวๆครับผม จนพูนแล้วครับผมเกือบเที่ยงคืนครับผมแล้วก็ได้กลับเนาะ มาอีกแล้วครับผม ปลากดเนาะ ใส่งามครับผม โอ้กินจำเลยครับ รุ่นเรื่อยๆครับผม เขาเรื่อยๆอยู่ครับผม แต่มีกัดเรื่อยๆตอนเรื่อยๆอยู่เนาะ รุ่นกันไปยาวๆครับผม เอ่อ เหลืองหุยๆเลยครับ โอ้ หล่นต่อเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ ดึกแล้วครับผม ก็มาสรุปผลงานให้พี่น้องมึงน้ำกันเนาะครับเนาะ นี่ครับ ปลาที่ได้มื้อนี้ครับผม ได้ปลาขาวมาสามตัวครับผม ครับปลาปลากดเนาะครับเนาะปลากดสองตัวครับผม ปลาลอดแห้วครับผม ก็ถือว่ามีแต้มอยู่เนาะครับเนาะ นี่ครับ มันคือเก่าครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เก็บของเก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะดึกแล้วครับผม ก็ ช่วงหลังๆมาปลาก็บ่ค่อยเข้านะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันงวดหน้าครับผม ผมก็จะมาแก้มือใหม่ครับผม ก็สำหรับมื้อนี้ก็ ขอหยิบเบ็ดเนาะครับเนาะ ขอตัวกลับบ้านก่อนครับผม ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม ทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามครับ กับช่องอีสานไกลบ้านครับผม ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อ ฝากกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์ให้เราครับผม ก็เพื่อที่เป็นกำลังใจเนาะในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ